วันนี้ก็มาชวนเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นเมนูพะโล้นะครับ จะเป็นพะโล้ไก่นะครับ
กับข้าวครับกับข้าว
เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นปีกไก่นะครับ4ปีกนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เลือดไก่ด้วยนะครับ จะใส่ไข่ต้มด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เต้าหู้ด้วยนะครับ แต่ว่าเต้าหู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำไปทอดก่อน เห็ดหอมดอกเล็กนะครับ จะใส่ทั้งดอกนะครับ อันนี้รากผักชีกับกระเทียมนี่เดี๋ยวเราจะมาตำรวมกัน พร้อมกับพริกไทยนะครับ ผมใช้พริกไทยดำนะครับ ซอสหอยประมาณ4ช้อนโต๊ะครับ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียวนะครับ ประมาณ4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ เราจะใส่อันนี้คือผงพะโล้ เกลือนี่ก็จะใช้ปรุงเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ตอนนี้เราก็นำรากผักชีกระเทียมที่แกะเปลือกแล้วนะครับ แล้วก็มีพริกไทยดำด้วยนะครับอยู่ในนี้ เรานำมาตำรวมกันเลยนะครับ เราตำให้แหลกประมาณแค่นี้พอนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะนำเต้าหู้มาทอดก่อนนะครับ นำเต้าหู้ออกมาพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนสักหน่อย เราก็นำเครื่องเทศที่เราตำไว้เรียบร้อยมาลงไปเจียวนะครับ ซอสถั่วเหลืองนะครับ ฝาเขียว ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ เราใช้น้ำตาลพวกนี้มันจะมีความหอมมากกว่าน้ำตาลทรายนะครับ ตามด้วยเครื่องพะโล้เลยนะครับ หลังจากผมใส่ไก่ไปเมื่อกี้นะครับ ใส่เห็ดหอมใส่เต้าหู้ตามลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำพอให้ท่วมไก่ขึ้นมานะครับ ใส่ไข่ต้มตามลงไปเลยนะครับ ผมจะเติมซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะครับ ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะใช้เวลาตุ๋นไปเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมว่าพะโล้ของเราก็ น่าจะใช้ได้แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เมนูปีกไก่พะโล้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ